สวัสดี ชุมชนการวิเคราะห์กำลังติดต่อกับคุณ GURU.Markets ขอบคุณมากที่ให้ความสนใจเรา ตอนนี้เราจะวิเคราะห์ตัวชี้วัดหลักของบริษัท Deckers Outdoor ทิกเกอร์ DECK รีวิวนี้สร้างขึ้นโดยอิงตามข้อมูลณวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ ตามการจำแนกประเภท GURU.Markets บริษัท Deckers Outdoor อยู่ในหมวดหมู่ย่อย Closed มีองค์กร เก้าสิบ แห่งมีส่วนร่วมในการวิเคราะห์ซึ่งเป็นตัวแทนได้ดีมาก เริ่มจากข้อมูลสรุปเกี่ยวกับบริษัทกันก่อน หากต้องการคุณสามารถหยุดวิดีโอชั่วคราวได้ เราเสนอให้พิจารณาแต่ละพารามิเตอร์ขององค์กรที่กำลังศึกษาให้ละเอียดยิ่งขึ้น การเข้าถึงฐานข้อมูลด้วยโครงสร้างสัญลักษณ์ของบริษัทนั้นฟรีและเปิดกว้างอย่างแน่นอน ขอบคุณมากสำหรับการโพสต์ซ้ำรวมถึงการสนับสนุนอื่นๆ ทั้งหมดนี้ช่วยโครงการได้มาก มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดของบริษัท Deckers Outdoor มูลค่า ยี่สิบสองจุดเจ็ดสาม พันล้านดอลลาร์ ด้วยมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดของหมวดหมู่ย่อยที่ ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด พันล้านดอลลาร์ Deckers Outdoor คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ สี่จุดหนึ่งห้าสี่ ซึ่งเป็นหนึ่งในบริษัทขนาดเล็กในประเภทย่อย มูลค่าตามงบดุลของบริษัทอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง พันล้านดอลลาร์ ด้วยมูลค่าตามประเภทย่อยที่ เก้าสิบแปด พันล้านดอลลาร์ Deckers Outdoor Corp คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ สองจุดหนึ่งสามเจ็ด เมื่อทำการเปรียบเทียบส่วนแบ่งการตลาดและความสมดุลของมูลค่าแล้ว เราจะเห็นดังต่อไปนี้ แบ่งปัน Deckers Outdoor Corp ในหมวดหมู่ย่อยเมื่อประเมินมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดอยู่ที่ร้อยละ สี่จุดหนึ่งห้าสี่ มูลค่าตามบัญชีเท่ากับร้อยละ สองจุดหนึ่งสามเจ็ด ซึ่งน้อยกว่าส่วนแบ่งมูลค่าตลาดถึง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ การประเมินส่วนแบ่งการตลาดและมูลค่าตามงบดุลขององค์กรในหมวดย่อย ไม่ดี ลบหนึ่งคะแนน การประเมินบริษัทขั้นสุดท้าย Deckers Outdoor จะแสดงให้เห็นในตอนท้ายของการทบทวน โปรดดูตรรกะของการศึกษาให้จบ หนี้สินทางการเงินขององค์กรที่ได้รับการวิเคราะห์มีมูลค่า ศูนย์จุดสองเจ็ดสาม พันล้านดอลลาร์ หนี้สินทางการเงินต่อมูลค่าตามบัญชีคิดเป็นร้อยละสิบสามของส่วนของผู้ถือหุ้น คะแนนตามระดับภาระหนี้ของบริษัท ดี หนึ่ง คะแนน อัตราส่วนราคาหุ้นต่อกำไรของบริษัทคือ ยี่สิบแปดจุดห้า ค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยคือ ยี่สิบสามจุดแปด และสูงกว่าค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ การประเมินมูลค่าตลาดหุ้นเป็นกำไรโดยเปรียบเทียบกับหมวดย่อย ทนได้ ศูนย์ คะแนน กำไรในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ แปดร้อยสิบสอง ล้านดอลลาร์ รายได้ในอนาคตในอีก สิบสอง เดือนข้างหน้าคาดว่าจะอยู่ที่ เก้าร้อยยี่สิบสี่ ล้านดอลลาร์ ซึ่งมากกว่าตัวเลขปัจจุบันถึงร้อยละ สิบสามจุดเก้า การประเมินตัวบ่งชี้กำไรในอนาคตที่คาดหวังโดยเปรียบเทียบกับบริษัทในหมวดหมู่ย่อย ดี ศูนย์จุดห้า คะแนน อัตราส่วนราคาต่อรายได้ของบริษัทคือ ห้าจุดหนึ่ง ค่าเฉลี่ยในหมวดหมู่ย่อยคือ หนึ่งจุดสี่ ซึ่งสูงกว่าหมวดหมู่ย่อยถึง สองร้อยหกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ การประเมินราคาตลาดของบริษัทต่อรายได้เปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทประเภทย่อย ไม่ดี ลบหนึ่งคะแนน รายรับในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบ ล้านดอลลาร์ รายได้ที่คาดการไว้ในช่วง สิบสอง เดือนข้างหน้าคาดว่าจะอยู่ที่ ห้าพันหกสิบ ล้านดอลลาร์ ซึ่งมากกว่าปัจจุบันถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ การประมาณยอดขายในอนาคตที่คาดหวังเทียบกับประสิทธิภาพในหมวดหมู่ย่อย ดี ศูนย์จุดห้า คะแนน อัตรากำไรขั้นต้นคือ สิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ โดยมีค่าเฉลี่ยในหมวดหมู่ย่อยที่ ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทอยู่ที่ร้อยละ สิบสองจุดห้า การประเมินความสามารถในการทำกำไรจากการขายเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดย่อย ดี ศูนย์จุดห้า คะแนน ส่วนแบ่งของบริษัทในแง่ของจำนวนพนักงานในหมวดย่อยคือร้อยละ ศูนย์จุดสองเจ็ดเก้า ซึ่งน้อยกว่าส่วนแบ่งมูลค่าตลาดถึง หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่แสดงให้เห็นถึงความแตกต่างระหว่างมูลค่าตลาดหุ้นของบริษัท Deckers Outdoor ค่อนข้างไปสู่การตีราคาใหม่ จำนวนทุนต่อพนักงานบริษัทคือ สี่ล้านเจ็ดแสนสามหมื่นหกพัน ดอลลาร์ และในหมวดหมู่ย่อยมี สามแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทอยู่ที่ร้อยละ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเก้าจุดสาม การประมาณจำนวนเงินทุนต่อพนักงานเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดย่อย ทนได้ ศูนย์ คะแนน จำนวนกำไรต่อพนักงานคือ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าจุดหนึ่ง พันดอลลาร์ โดยมีค่าเฉลี่ยในหมวดย่อย สิบสามจุดสาม พันดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทอยู่ที่ร้อยละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด การประมาณกำไรของพนักงานแต่ละคนของบริษัทเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดย่อย ดี ศูนย์จุดห้า คะแนน ส่วนแบ่งรายได้สำหรับพนักงานแต่ละคนขององค์กรคือ เก้าแสนสองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ในหมวดหมู่ย่อยมี สองแสนสามหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทคือ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ การประมาณยอดขายต่อพนักงานแต่ละคนของบริษัทเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดย่อย ดี ศูนย์จุดห้า คะแนน ปริมาณธุรกรรม short อยู่ที่ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยมีค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยที่ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นตัวบ่งชี้ความเสี่ยงในการบีบระยะสั้น ตัวบ่งชี้ทางเทคนิค อาร์ เอส ไอ สิบสี่ แสดงระดับร้อยละ สี่สิบห้า ให้กับบริษัท Deckers Outdoor Corp ในขณะที่หมวดหมู่ย่อยระดับนี้คือ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ในทางเทคนิค หุ้นประเภทย่อยมีมูลค่าสูงกว่าหุ้นของบริษัท Deckers Outdoor เปรียบเทียบความเคลื่อนไหวของราคาหุ้นของบริษัท Deckers Outdoor Corp และบริษัทประเภทย่อย เราเห็นว่าช่วง สิบสอง เดือนกว่าหุ้นของบริษัท Deckers Outdoor Corp มีการเปลี่ยนแปลงร้อยละ หกสิบจุดสาม เทียบกับการเปลี่ยนแปลงราคาในหมวดย่อยร้อยละ เจ็ดจุดสี่ สิ่งนี้ไม่ได้พูดอะไรแน่ชัด แต่เราต้องคำนึงถึงข้อเท็จจริงนี้ ก่อนจะประกาศคะแนนรวมขอความกรุณา เขียนแบบประเมินบริษัทของคุณ Deckers Outdoor Corp ในความคิดเห็นต่อการประเมินความปลอดภัยนี้ คำตอบของคุณในความคิดเห็นมีส่วนอย่างมากต่อการพัฒนาโครงการ GURU.Markets ผลลัพธ์คือ หนึ่งจุดห้า จาก สิบ คะแนนผลลัพธ์เฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยคือ หนึ่งจุดสาม คะแนน หากมองให้กว้างๆในตลาดสหรัฐโดยทั่วไป คุณจะเห็นว่าผลลัพธ์โดยเฉลี่ยของตลาดหุ้นโดยรวมคือ ศูนย์จุดสาม จุด เทียบกับคะแนนของบริษัท หนึ่งจุดห้า คะแนน Deckers Outdoor มาดูตารางคำสั่งซื้อกันดีกว่าลิงก์อยู่ในความคิดเห็นที่ปักหมุดไว้ ตารางคำสั่งซื้อประกอบด้วยการตัดสินใจที่ทำไว้ก่อนหน้านี้ทั้งหมดโดยข้อมูลและระบบการประเมินอ้างอิง GURU.Markets การเข้าถึงตารางคำสั่งซื้อนั้นฟรีและเปิดลิงก์ในความคิดเห็นที่ปักหมุด โดยอาศัยผลการวิเคราะห์หลักทรัพย์ Deckers Outdoor Corp ข้อมูลและระบบอ้างอิง GURU.Markets มีการตัดสินใจ อย่าเปิดข้อตกลงเพราะว่า Deckers Outdoor บริษัทประเภทย่อยที่มีมูลค่าสูงเกินไป ขอขอบคุณท่านผู้ชมเป็นอย่างยิ่งสำหรับการรับชมจนจบและสำหรับการใช้ข้อมูลและระบบอ้างอิงจาก GURU.Markets พวกคุณทุกคนคือผู้ชมที่เจ๋งที่สุดจริงๆ